นับเลขหงถึงหนึ่งร้อยหนึ่งสองสามสห้าหเจปด้าสบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดยสิอ 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40, 40 41 42 43 44 45 46ส7 48 49 50 51 52ส3 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 ห4 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77เจ79 80ส1 82 8ด84 85อหหเจปสปอสองปปห้า 86 87 88ห9 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100เยย้เย้เย้ทบทวนอีกรอบจ้า นับเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบอดสองสิามสสบห้าิหกสดสิบแยี่สิยเอ็ด 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40, 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49า0 51 5 4 53 54 55 56 57 58 59ส0 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84